นะหมายจับศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาวันที่30มกราคม2567นะโดยเรานั้นนางสาวจันทวันถึงสุขซึ่งต้องหากระทำความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกงประชาชนหรือเปิด และเปิดหรือยินยอมให้ผู้อื่นใช้บัญชีเงินฝากที่มีชื่อของตนเองโดยไม่ได้มีเจตนาเพื่อ ใช้เพื่อตนหรือเพื่อกิจกรรมที่ตนเกี่ยวข้องโดยประการที่รู้หรือควรรู้ว่า จะนำไปใช้ในทางการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือความผิดทางอาญาอื่นใดกรณีมีหลักฐานว่าเรานะ ได้น่าทำความผิดนะเพราะฉะนั้นให้จับตัวเรานะเลขบัตรตรงนะ ได้เรานะ ชื่อเลขบัตรที่อยู่ นะไปส่งที่สถานีตำรวจภูธรมหาราชภายในอายุความ10 ปีนะ เริ่มในการตามกฎหมายแต่ไม่เกินวันที่3 เมษายน
10ปีเลยเหรอคะ
256 257
ไม่ใช่ อายุความอายุความนะ
6 อายุความของหมายจับนะ
คือถ้าเราหนีเกิน10
เค
ปีไปแล้วก็ไม่มีผลนะ
ยถูกจับยังตามหมายจับนี้
อันนี้หนูไปรายงานตัวตลอด
ไม่แล้วถูกเคยโดนจับหรือยังตามหมายจับเนี้ยไม่เคยนะ
ไม่ไม่
ศาลก็ออกหมายจับมาแล้ว นะเรามีสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ก็ได้นะถ้าให้การนะจะเป็นพยานหลักฐานในชั้นศาล
ภาพนะเดี๋ยวขอภาพตอนเดินเข้าอีกแป๊บหนึ่งวิดีโอ